ได้ทางเดียวเห็นไหม อันนี้หมุนได้สองทางเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม จะฟรีทางไม่ฟรีทางไง นะดังเห็นไหมเนี่ย อืมอืม มันแตกแตกโมเล่นี่แหละสำคัญอ่ะ อ่านั่นแหละของเดิมของแท้มา ทำก็ทำทีเดียว <laughs> ไม่ได้เสียหลายครั้งนะ เดี๋ยวเปลี่ยนแต่โมเล่ไปลูกปืนมาแตกอีกนะ
เอางั้นก็ได้พี่เปลี่ยนเลย
ฮะ
เปลี่ยนเลยครับ
อ่า แล้วทาน ทานด้วย ทานทานมาหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ย
อันนี้คือตัวอะไรครับ
เออเรียกว่าทานทานมัน
นี่ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
ก็เปลี่ยน ดูมาแล้ว
ตัวเท่าไหร่อะนะ
สองร้อย
ถ้าไม่เปลี่ยนได้ไหมตัวนี้
มันก็ได้อยู่นะแต่ถ้าเราใช้งานนานๆไป ไฟมันจะไม่ชาร์จนะ รื้อออกมาแล้วอะ จะเพิ่มอีกสองร้อย
งบจะไม่ถึงอันนี้พี่
นะ ตอนนี้สองเจ็ดห้าเพิ่มอีก สองร้อยงั้นก็ลดให้ร้อยนึงสองพันแปดไปทำทุกอย่าง สองพันแปดทำทุกอย่าง
โอเคได้ครับได้
อ่าที่อะไรสองพันแปดทำทุกอย่างเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนโมเล่เปลี่ยนหมด มันมันมันเสียเวลาทีเดียวจริงมันเหลืออีกอะ เสียตังค์ทีเดียวไม่ได้เสียหลายครั้ง
โอเคครับได้ครับ